สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ ซึ่งดาบนี้ดาบอีเวนต์คล้ายๆดาบยามาโตะ วิธีได้นะคือ น่าเห็นเกาะตรงนั้นไหมครับ นั่นคือเกาะบอสฟักทอง นี่นะครับ บอสฟักทอง เวลหนึ่งพันนะครับ โอเคครับ มันตายแล้วครับ ซึ่งบอสตัวนี้มีโอกาส drop ดาบหัก ลูกบอล ลูกบอลไฟนี่ครับ คล้ายๆนี่ครับ คล้ายๆนี่ครับ โอกาส drop น้อยนะครับ ซึ่งวิธีได้ดาบนี้ก็คือ เอา Broken Sword แล้วก็ Hollow กับเงิน ห้าสิบ ล้าน ถ้าเรามีครบทุกอย่างเราก็กดโอเค สมมติว่าผมกดโอเคนะ เราก็จะได้สิ่งนี้ ดาบฮาโลวีน skill อ่า skill E ซึ่งดาบนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก เหมือนยามาโตะ อ่า skill E ฮึมขึ้นดาบ skill R อ่า เหมือนยามาโตะเลย อ่า เอามาเปรียบเทียบนะครับ ใช่ครับ ยามาโตะเปลี่ยน เปลี่ยนโมเดลนะครับ ไม่ใช่ดูเหมือนไม่ใช่ยามาโตะเลยครับ มา skill E อ่า เหมือนกันเลย skill E อ่า skill E ไม่ใช่เปล่าวะ R ดิ skill R ยามาโตะเปลี่ยนไปนะครับ เป็น เหมือนเป็นคลื่นคลื่นดาบ แบบมีรอยตัด มีรอยดาวอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งผมชอบแบบเก่ามากกว่า นี่ครับ Hollow นี่ครับ สิ่งที่ใช้ครับนะครับ บอล Hollow แล้วก็ ดาบหัก อืม อย่างละชิ้น ทำเหมือนยามาโตะ แต่แค่ดาบนี้น่า ตอนนี้ดาบนี้ยังหาได้นะครับ รีบไปหากันก่อนที่อีเวนต์จะหมดนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ บาย